สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึง 19 ตุลาคม มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ขณะที่ร่องมรสุมนะคะ ยังคงพาดผ่านภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็จะยังทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกนะคะ จากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ค่ะ ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรกค่ะ มาดูคลื่นลมกันบ้างนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะ คลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ยังไงก็ต้องขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ตลอดช่วงด้วยนะคะ